ตำเลยพี่น้องเด้อ อ้าว ใส่หอมกันนะ
โอ้ยแซ่บคักปานนี้
อืมแซ่บนะ
โอ้
ว้าโถ
ย
พร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้องเด้อ อืม อืม เขาเขางามไล่จนหลุมมา โอ้ยยังกินน้อยยายหลอนเมื่อย
โอ้ยกำลังปิดจิรอว่าสิป่นเอานี่ล่ะ
โอ้ขัวมาเลยพี่น้อง
ฟันบ่ดีคันบ่ป่นก็ได้
โอ้ได้จีรอมาพี่น้องเด้อ
อืม
โอ้จีรอมันปิดโอ้ปิดสิแล้วตัวนี้
เออ
ของพี่น้อง จีรอเขาขัวมาเลยครับเด้อขัวมา มากินข้าวอยู่เถียงหน้าหน่อยเออยายหลอนมันปิดสิแล้วตัวนี้ โอ้ปิดขาออกก่อนเนาะ
เออ
เป็นยังคือปิดออก
ปิดออกตัวมัน
มันจะปักคอบ่
มันสิปักแขว
เออปักเขียวอ่ะ
แขวบ่ดียำบ่แหลก
โอ้เดี๋ยวตัวนี้ ตำเลยเนาะ
อืมตำเลยแล้วบัด
เอา ตำเลยพี่น้องเด้อ อ้าว บรรยากาศอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาเนี่ย
เตรียมเอาเครื่องใส่ก่อนเด้อ
ใส่ยังก่อนแม่
ใส่ข้าวคั่วนี่แล้วซะก่อน
ใส่ข้าวคั่วอ๋อ กินอยู่เถียงหน้าหน่อยพี่น้องร่มเย็นวีวีเนาะ
ใส่ พริกป่น
ใส่ปน เอ้าใส่ปนเพิ่นว่าใส่แก้ว พริกป่นพริกป่น
ใส่พริกป่นก่อน โอ้คือเป็นแต่ล่มเอาแจ่วเข้าตาแท้เนาะบัดนี้เนาะ
ใส่ยังไงผงนัวบ่
ผงนัว
ตามด้วยผงนัวลงไป
ต้องใส่ บ่ใส่หลายดอกผงนัวนี่ เพราะว่าสิ
ตำเลยพี่น้องเอา ตำเข้าอันนี้ก่อนแม่
ป่นจิโปม
อืมกดญี่ปุ่นเลย
อัน ซอยหอมให้นี่เด้อ
ใส่หอมกันนะ
ปกติก็สิยำโลดล่ะแต่ว่ามันก็ ฟันเฮาบ่ดีแขวบ่ดีเฮาก็เลย
อืมเขียวดีพี่น้อง
ป่นเอา
บรรยากาศอยู่เถียงหน้าพี่น้องเอ้ยลมเย็นวีวีใกล้สิได้เกี่ยวเขาละเกี่ยวไปชุดหนึ่งแล้วเหลืออยู่ชุดนึงอีกหนึ่ง เขาดอเกี่ยวไปแล้วนะแม่เนาะ
แม่นอยู่
เขางั้นเนี่ยบัดเนี่ย
ตอนนี้เขางั้นเขาใหญ่
เขาใหญ่พุ่นนะ ตำมันมุนกว่าใดมุนเลยบ่
มุนเติบดุนเนี่ย
อืม
พออยากให้ตำซอยพุ่นละผู้แห้งผู้เหือจังแล้วไว้
เออเดี๋ยวสิตำซอย
ตำมันมุน เขาก็จำผู้อินโลด
มามาตำซอย พี่น้อง ตำ
พี่น้อง
โต คิดพอ
กินรองามงาม
ตำอะไรได้เนี่ย
มันพร้อมยามนี่
กิโลมันเด้ บางมองเขาเอิ้นจิโปมได้ไหม
แม่นอยู่
จิโปมบ้านเฮาเจนจิรอเนาะ
อืมพ่อแม่โบราณเฮาตะกี้เพิ่นก็เอิ้นจิโปม แต่คุมื้อก็ยังว่าจิโปมหลายอยู่เดะ เขาเอิ้นจิหล่อ
จิรอจิโปม ยามนี้แล้วมันออกมามันกำลังตัวใหญ่เนาะ
อืม ใส่บักนาวจักหน่อยเนาะ
อืมใส่เอา มันจะเป็นก่อยบ่ล่ะ
ไก่มีรส
ปนก่อย พี่น้อง
รสสมจักหน่อยแล้วโอ้ยบ่แม่นก้อย
มึงเด้อมึงเด้อมึงไก่เด้อพี่น้อง โอ้ตำมันมุนมันจง โอ้ปวดแขนเลย
ห่วยกว่าสิได้กินเนาะเฮ็ดนำผู้เฒ่า มันแหลกแล้วบ่
มันลูกแยกบ่เลย
โอ้ไก่แล้วเว้ยเอาอีกจักหน่อย
ใส่บักนาว ป่นยังใส่บักนาวเนาะนะ
จั่งแซ่บ
แหลกตัวแม่นี่
อ่าตัวนี้ใส่ซั่น
อ๋อใส่
น้ำต้มใส่จักหน่อยซะก่อน
น้ำต้มปลาแดกได้พี่น้องเด้อเพิ่นต้มมาแต่บ้าน
อ่ะคน ตำใส่ก่อนโอ้เข้าตาได้เลย
พวกเขา คือแต่ป่นจะเห็นป่นจักจันเลยเนี่ย คือกันแล้วเนาะ
เออ
ป่นจักจันเลยพี่น้อง
ป่นจักจั่นป่นจุจีแล้วห่วย
โอ้โหป่นจุจีนป่นไม่กินนู่นแล้วพี่น้องเอ้ย
เออแม่นอยู่
เอาเนี่ย
เป็นตาเผ็ดอยู่บ่เอาพริกใส่อีกเป็นหยัง
เอามาใส่ดู พี่ใส่ดูแม่
บ่
อืมใส่พี่อีก
ย่านมันบ่เผ็ด
นวดว่าจังแม่เนี่ย บ่ทันใส่น้ำปลาบ่
บ่พอคนซะก่อน อ่ะคนอีก เป้า
เสียคือ
โว้ วเว้ย
โอ้โทษโทษโทษ มาแล้วตัว
โอ้ย
ผู้หนึ่งเทใส่ผู้หนึ่งต่ำเนาะ ใครอยู่บ่ถึกเจ้าของ
ก็บ่ ก็บ่ระมัดระวังนี่เว้ย <laughs> เดี๋ยวมันเข้าตาได้แฮงสิบอดตื่มซั่น
พี่น้องได้ประมาณทำนี่แหละซิมกันพี่น้อง
เอามา หอมใส่สักเกินจังซี่
ซิมก่อนซิมซิมก่อน อืม แซ่บว่ามันใช่ปะ
ห่วยป่นจิหล่อมันแซ่บได้
โอ้มันอะไรพี่น้อง
ป่นจิหล่อมันแซ่บคือหยังนี่ตัว
ฮะใส่ได้พี่น้องเนาะ
อืม พอบ่เอาน้ำใส่อีกจักหน่อยเป็นหยังแหละ
มาใส่อีกมัน
อย่าตำแห้งเด้มันสิเข้าตาอีกเด้
อีก นิดนึงนิดนึงนิดนึงใส่อะไรนะ พอพอพอ
เออเฮ็ดโจโก้แล้วโอ้เต็มเสื้อเต็มแพรเลยเว้ย เดี๋ยวมันเข้าตาเว้ย
โอ้คือปนอันนี้เว้ย อ้าวซิมดูยาย เดี๋ยวลองซิมดู
อืมแซ่บเว้ย
พอดีบ่อืม
อืม พอดีพอดี
มันนัวน้ำปลาแดกเนาะ
อืมปลาแดกนัวพอดี
เรียบร้อยพี่น้อง
อ้าวบัด
ดูดูพี่น้อง ตำป่นจิหล่อสูตรบ้านเฮา บ่ได้กินรอบในรอบหลายปีแล้วครับเด้อ
โอ้ยแซ่บคักบัด
อือแซ่บนะ
โอ้
ว้าโถ
ยป่น
ป่นจิหล่อ สุดยอดเด้อนี่เมนูนี่ เมนูหากินยากเลยเนาะแม่เนาะ
เออ
เนาะ พร้อมเสิร์ฟด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับมื้อนี้มากับยายหลอนพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ฝีมือยายหลอนตำสู้กินเนาะแม่เนาะตำป่นจิหล่อเนาะแม่เนาะ
แม่น
เบิ่งพี่น้องตำป่นจิหล่อเดียวโอ้ย ปีละเทื่อเด้พี่น้องกิโลหากินยากๆนี่ในครัวเฮาครัวแล้วมาตำป่นนะครับ เสียบขนาดอันนี้ผักกาดดองได้ไหมเนาะ
อืม
กับผักกูดผักบักอันบักบุ้งพี่ผักกาดผักกาดหินพี่น้อง
หิน อืม
บักถั่วเอาแม่กินได้ไหมเฮา เอาเอาเอา ใส่ได้โอ้ กินฮอดอันสมัยป่นจักจันเนาะก็เสียบเลยเนาะป่นจักจันป่นไอ้อิหยังเกาะ
เออแซ่บจัก ปุ่น
กินนุ่นไม่กินนุ่น
แมงจีโน่น
อืม
จุจีแมงจีโน่นแซ่บเบิด
อืม มึงพี่น้อง อืม แซ่บของแท้เลยพี่น้อง มามามา อืมนั่นเลย
อืม
กิโล ปีละเทื่อนะครับ
อืม
แซ่บ
ผักอันนี้ก็พลอยพอ
แต่ว่าคันเอาไปทอดมันก็กรอบอีกแบบนึง
แม่น
แต่ว่าย่ายเพิ่นสิปิดขาออก
ไปทอดมันก็กรอบอยู่แต่ว่ามันบ่มันเด้บ่แซ่บเลย
ปิดขาหลีดออกมันจะบ่ค่าข้อมันนะ คุยกันไหม
อืมกินอันนี้ก่อน
แซ่บเข้าไป กันกับหยอดผักกูด
ยำบ่ค่อยแซ่บ
อืม สุดยอดเข้าไปอ่อนเลยอืม
แม่น อืม
อืมนอน โอ้โหว่าพี่หวานพี่น้องเอิ้นอิหยังเอิ้นใบใบผักกูดเอิ้นว่ารสชาติคือผักแวนนี่แหละแม่นอยู่บ่
อืมแม่นแม่น
<laughs> คือผักแวนเลย ผักแวนหน้านะ กินกับแกงหน่อไม้เนี่ย
อืม แม่นแนวเด้อ
เสียบเลยพี่น้อง ยุบเลยไหม อุ้ยเอา
โอ้ผักอันนี้บ่รู้จักว่ามันสิแซ่บแนวนี้
เนาะ
มันนั่นพลอย
มะกรูดอืม
อืม มันว่าสิไปลวกเอา บ่จักว่ามันสิพอแนวนี้
ผักกาดดอง แซ่บครับ บรรยากาศอยู่เถียงนาหน่อยพี่น้องเขาบ่นพวกเกี่ยวดอกเขา เขางั้น ล่มเมื่อไหร่พุ่นบางที <laughs> เขาล่มเบิดเป็นแถว ข่อยบ่เกี่ยวเด้อจังไง <laughs> มันล่ม แซ่บครับพี่น้อง
บ่ให้คนเกี่ยวหยัง เอารถขึ้นมาเกี่ยว
ขอโทษเกี่ยวละ มันดีพี่น้องนี่รอเนาะ
อืมแซ่บคัก
อันนี้เขาขัวนะครับบ่แม่นทอด อยู่ยี่รอ บ้านผมเอิ้นยี่รอบ่ฮู้ว่าทางอื่นว่าเอิ้นอิหยังบางคนว่าเอิ้นญี่ปุ่นเนี่ยใช่ไหม
อีโปมละ
กินง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา บอกว่าเลยเมนูนี่สุดยอดเลย
แซ่บกว่ากูอย่างเนาะ
ปน ปนมีขี้นู่น ปนแมงครับปนจักจั่นแซ่บแซ่บ
อืม
เนาะ
แม่น อืมก็จะกินกับป่นจุจีคือกันเนี่ย
อืม
แซ่บ
ปนแมงครับก็แซ่บ ตัวเขียวนะพี่น้อง
อืมมันครับจุจี
แมงครับ
มันคือโน่นแซ่บเหรอ
อืม
พันใบพักก็แซ่บอยู่คันแขวดีนะเอ้ย อืม เนี่ยข้าวว่าสุดยอด
แซ่บไปดีพี่น้องอืม ลองมึงเด้อ
ไข่เลย
เอามาปนที่แล้วเนาะเสียได้เบิ่งเอา รับรองติดใจ จิรอเฮามาเฮา ถ้าแนะนำเลยพี่น้องถ้าซื้อจิรอให้ซื้อสดๆอย่าไปซื้อตัวมันตายเด้อหน่อยเนาะ
แม่น
ลุบเด้อพี่น้อง
มันสิเหม็นกินบ่ได้
อืมสิเหม็นแล้วเฮามาเฮาเอาสดๆมาเฮามา เอาอ่อนก้นมันออก เอาขี้มันออกนะครับ บิดขี้มันออกเลยมาขั่ว เสียบเลย
ปิดปีปิดขาหน่อย
อืม
ออกแล้วก็ป่นบีบมะนาวจักหน่อย ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยเนาะว่ามันก้อยจักจั่นเนาะ
<laughs>
แบบ
นั่น
อืมกินไปกินมาอิ่มแล้วเว้ย
เนี่ยอืม
อิ่ม
อืม
อืม
แซ่บ
กินจนลืมตัวอยู่เลยตัวนี้
อืม เนาะแซ่บนะคุยคำไง ครับคำ อืม แซ่บนะ ผักกาดหินเนี่ย ปลูกเอง
การดอง
เราจะกินเนาะหิวข้าวแห้ง
อืม
มันเนาะ คุยจะเข้ามาเนาะ แซ่บ เนาะ อืม
จุกไงหมูกินไม่ได้ กินมาหลาย
อืม เอาไปปนยังไงเนี่ย
ได้
เนี่ยร้านยำเมื่อไหร่เพราะว่า มันปัก
แม่นแม่นแม่น
แล้วเนี่ยนี่มักอยู่
แนวนี้แซ่บ
อืม เอ้า แซ่บพี่น้อง เมนูเขาบดติบ แซ่บเนาะ บรรยากาศ
แซ่บหลาย
อยู่ตรงไฮตรงหน้ามาเบิ่งเขานะพี่น้อง กินเขา กินได้กินเขาในหอมหอม เขากำลังนี่พอเกี่ยว เอาคลิปนี้เอาซะพี่น้องขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ถ้าคลิปสุภาพก็ขอตัวเข้าไปนำมื้อนี้ได้ป่นจิรอนะครับแซ่บๆเลยพี่น้องแซ่บของแท้เลยกับขัวจิรอแล้วก็ ผักกาดดอง เขากันเลยเอามื้อนี้ บ่มีหยังหลายเดี๋ยวพอกินหน้าสวัสดีครับ